หลังจากพ่อแม่เสีย อยู่ดีๆในบ้านก็มีของแปลกๆ ตายแล้วเลยยังอุ่นๆอยู่เลยอ่ะ แกนี่มันแจกันผีเหรอโยนขยะเข้าบ้านฉันอยู่ได้ จะบอกให้นะอย่าคิดว่าเป็นของล้ำค่าที่สืบทอดกันมาและฉันจะไม่กล้าทำอะไรนะถ้าแกยังโยนขยะมาอีกเชื่อไหมฉันจะขังแกไว้ในห้องใต้ดินเลย
ท่านแม่ทัพ
ท่านแม่ทัพบาดแผลเน่าเปื่อยแล้วกองทัพขาดยามานานต้องอดทนไปก่อนขอรับ
ไม่เป็นไร
ตั้งใจจะหาเรื่องฉันใช่ไหมเนี่ยฮะได้ชอบโยนขยะนะใช่ไหมเทน้ำใส่เลยดูสิว่าจะโยนขยะได้ยังไงอีก นี่ เฮ้ย น้ำล่ะ น้ำหายไปไหนหมด ได้เลยถ้าเป็นแบบนี้ได้เห็นดีกัน จะดูซิว่าจะเก็บได้สักเท่าไหร่
ท่านแม่ทัพกองทัพขาดน้ำเสบียงด่านศิลาเวียงคงไม่ไหวแล้วพวกเราตีฝ่าเถอะขอรับ
ท่านแม่ทัพกองทัพเรารั้งด่านศิลาเวียงมา1 ปีพี่น้อง200,000 นายเหลือไม่ถึง 20,000 นายแล้วกองทัพเถื่อน 300,000 นายจะล้อมพวกเราให้ตายถ้าปล่อยไว้เกรงว่าจะแพ้ราบคาบขอรับท่านแม่ทัพในราชสำนักมีแต่ขุนนางชั่วไม่ส่งกองหนุนไม่ส่งเสบียงเฝ้าดูพี่น้องของพวกเรารบตายกระหายตายหิวตายไอ้จักรพรรดิห่วยแตกนี่ ไม่คุ้มให้ถวายชีวิตเลย
ท่านแม่ทัพทิ้งเมืองแล้วตีฝ่าเถอะขอรับ
ถ้าทิ้งเมือง คน 80,000 ในศิลาเวียง จะกลายเป็นเสบียงให้พวกคนเถื่อนลงใต้ ถ้าเมืองทางใต้ไม่มีอะไรป้องกันอาณาจักรนันทราของข้าจะถูกพวกคนเถื่อนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ข้าไม่อาจทิ้งเมืองหนีไปได้
รั้งเมืองก็ตาย ทิ้งเมืองเราก็ตาย สวรรค์ละทิ้งทัพตระกูลหานศึกแล้วหรือเนี่ย
ม้าศึกเหลืออีกเท่าไหร่
ท่านแม่ทัพฆ่าม้าศึกไม่ได้อีกแล้วม้าศึก10,000 ตัวบัดนี้เหลือแค่200 ตัวเป็นความหวังสุดท้ายในการถอยทัพนะขอรับ
ฆ่ามัน ทหาร20,000 นายจะอดตายไม่ได้
ท่านแม่ทัพข้ามาศึกไม่ได้นะขอรับข้าจะหาทางเอาน้ำกับเสบียงมาให้ได้เลย
ข้าตัดสินใจแล้ว แม่ทัพชัยยศ
ท่านแม่ทัพ
ลงมือเถอะ
ท่านแม่ทัพ น้ำ
อ๋อ น้ำนี่
เฮ้ยน้ำใช่ไหมเนี่ยข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
น้ำ
น้ำใช่ไหม เฮ้ย
น้ำ
เย้
น้ำน้ำ
น้ำแล้วเรามีน้ำ
เย้
น้ำมาได้ไง
แล้ว วู้
รอดแล้วพวกเรารอดแล้ว
โอ้ยน้ำสะอาดด้วยโอ้โห
น้ำท่านแม่ทัพมีน้ำแล้วพวกเรารอด
น้ำน้ำ
น้ำสะอาดมากเย็นชื่นใจด้วยขอรับโอ้โห
แล้ว
ใช่
โอ้ชื่นใจอ่ะ
ภัยแล้งใหญ่ในรอบปีเฝ้ารอทั้งวันทั้งคืนในที่สุดน้ำก็มาแล้วเฮ้ยน้ำ
เย้ น้ำ ท่านแม่ทัพดื่มสิขอรับ
โอ้ย
ฝนทิพย์จากสวรรค์ สวรรค์ไม่ทอดทิ้งทัพตระกูลหานศึก
นี่ต้องเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์เป็นลางมากๆคราวนี้พวกเราชนะพวกคนเถื่อนได้แน่ๆมีเสบียงกับน้ำด่านศิลาเวียงก็มีความหวัง
เทพคุ้มครองเทพคุ้มครอง
เทพคุ้มครอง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 
โอ้ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ ขอบคุณจริง
จริง
จริงๆนะ
อะไรเนี่ย น้ำสะอาดนี่นะโอ้ มีน้ำแล้วชัยโย ไม่อดน้ำตายแล้วรีบดื่มน้ำแล้ว
ดื่มเถอะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลคุณเบลล่าบ้านคุณเกิดอะไรขึ้นทางนิติบุคคลแจ้งว่าปริมาณการใช้น้ำบ้านคุณเกิน100 ตันแล้ว
อะไรนะ100 ตันเหรอ
ถ้าติดต่อคุณไม่ได้อีกเราเกือบแจ้งตำรวจแล้วครับหมู่บ้านเราเข้มงวดเรื่องน้ำคดีฆ่าหันศพสะเทือนขวัญคืนเดียวใช้น้ำ80 กว่าตัน
ขอโทษนะคะฉันลืมปิดก๊อกน้ำนะคะ ไม่มี น้ำเยอะขนาดนี้หายหมดเลยเหรอ นอกจากน้ำแล้วยังเก็บอย่างอื่นได้อีกไหม มหัศจรรย์ขนาดนี้เลย แจกันที่บ้านฉันเป็นของวิเศษ
หากว่ามีน้ำเราใช้น้ำซื้อใจทหารเถื่อนได้
ประชาชนอีกนับไม่ถ้วนจะเข้าร่วมกองทัพเพื่อน้ำ
น้ำใช้รดในไร่นาได้มีผลผลิตก็มีความหวัง
น่าเสียดายน้ำหยุดไหลตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ข้าขอไปดื่มน้ำสักสองสามอึกบ้านข้ายังมีดินขาวอยู่นิดหน่อยขอตัวกลับไปสักครู่ ข้าว เป็นข้าวสวยข้าวที่มีแต่เชื้อพระวงศ์ถึงจะได้กินนะเนี่ยโอ้ย ภัยพิบัติเกิดขึ้นทุกปีแม้แต่ราชวงศ์ก็ยังไม่มีข้าวกินเลย
ท่านเทพแม้กระทั่งข้าวก็ยังประทานให้พวกเรา
ฮะเนื้อ
เฮ้ย เนื้อ
ไก่อะโอ้ย เนื้อไก่โอ้โห
หิวเลย
ดูสิเทพเจ้าไม่ทอดทิ้งทัพตระกูลหานศึกโอ้โหทั้งให้เนื้อทั้งให้ข้าวมาด้วยมีข้าวมีเนื้อดีจริงๆไม่นะยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก
มาเรื่อยๆเลยอ่ะโอ้โหเยอะแยะเลยโอ้โห โอ้ยยังมาอีก
ดูสิ
มาเรื่อยๆเลย
มีอีกนะเนี่ย
มาไม่หยุดเลย
โอ้ย
ทหารทุกท่าน โจ๊กต้มเสร็จแล้ว แบ่งกันดื่มเถอะขอรับ
ท่านแม่ทัพ เทพเจ้ามีจริงๆไหมขอรับ พวกเราไม่กลัวตายในสนามรบแต่กลัวเห็นประชาชนอดอยาก ให้พี่น้องต้องเชือดเนื้อถือกระดูก
ถ้าขอพรจากเทพได้ขอให้อาหารและน้ำมากขึ้นก็คงไม่มีโศกนาฏกรรมในโลกมากขนาดนี้ ข้าไม่รู้ว่าอาหารและน้ำเหล่านี้มาจากไหน ยิ่งไม่กล้าเชื่อว่าบนโลกนี้จะมีเทพหากว่ามีทำไมครอบครัวที่ทุ่มเทเพื่อชาติจึงถูกจักรพรรดิประหาร ทัพหารศึก200,000 นายคงไม่เหลือแค่1 ใน 10 แต่ข้าก็อยากจะขอพรให้ช่วยคนทั่วล่า ศักราชแห่งนันทราปีที่3ไตรภพแม่ทัพกองทัพตระกูลหานศึกได้รับแต่งตั้งเป็นขุนนางขั้นหนึ่งรั้งที่ด่านศิลาเวียงฝนไม่ตกเนิ่นนานแผ่นดินแตกแยกต้นไม้ใบหญ้าเหี่ยวเฉาแห้งตายพันลี้ไร้ผู้คนขอท่านเทพประทานน้ำและอาหาร ช่วยประชาชนทั้งเมือง
เทพเจ้าได้รับสารแล้วจะต้องทรงเมตตาอย่างแน่นอน
ท่านแม่ทัพ
นี่มันพรมที่แม่ฉันรักตอนมีชีวิตนะแก นอกจากโยนขยะมาในบ้านทุกวันแกทำอะไรเป็นบ้างคนในตระกูลหลายชั่วคนบูชาแกเป็นของล้ำค่ามาถึงรุ่นฉันแกกลับทำแบบนี้เหรอ ได้ แกชอบโยนขยะใช่ไหมงั้นเป็นถังขยะไปเลย บะหมี่แห้งหมดอายุเอาไป เนื้อหมดอายุเอาไปเกี๊ยวหมดอายุเอาไป เอาไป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 ให้หมดเลย เฮ้ย ฉันเตือนแกนะคราวหน้าถ้าแกคายของพวกนี้ออกมาอีกแกต้องอยู่ในห้องขังตลอดไปเลย
<laughs>
<laughs> นี่หนักนี่หนัก หมดแล้วเหรอ
สวดอ้อนวอนนี่ได้ผลจริงๆนะเนี่ยเทพเจ้าให้อาหารมาตั้งมากมาย
ท่านแม่ทัพ นี่เกลือในรากผักนี่มีเกลือ
มีเหล้าด้วย อยู่ในขวดแก้วเจรไนว้าวท่านเทพเจ้าใช้ชีวิตหรูหราจริงๆ
แต่ละอย่างปริมาณเท่าไหร่รีบสรุปออกมา
ขอรับ แป้งสาลีอย่างดี50 ชั่งส่วนเนื้อสัตว์320 ชั่งพอให้ทหารและคนทั้งเมืองประทังชีวิตได้สักพักแล้ว
ท่านแม่ทัพเขียนจดหมายให้เทพอีกฉบับเถอะขอรับขอบคุณเทพเจ้า
ขอบคุณท่านเทพที่ประทานอาหารเป็นเพราะข้าขอมากเกินไป คงทำให้ท่านลำบาก ข้าเกรงใจที่รบกวนท่านเทพจากนี้ไปข้าจะถวายเครื่องหอมวันละ3 ครั้ง แย่แล้ว ลืมเผาจดหมายไม่รู้ว่าท่านเทพจะได้รับหรือเปล่า
แกอยู่ในห้องขังไปไม่ต้องออกมาอีก
นางพิษยาใจแคบ เจอผู้ใหญ่ทั้งทีก็ไม่รู้จักช่วยเหลือบ้างแกมันเลือดเย็นจริงๆ
เบลล่าแกเป็นผู้หญิงยังไงก็ต้องแต่งงานบริษัทหลายแสนล้านดูแลยังไงไหวฟังพี่แกดีกว่าไหม
ท่านแม่ทัพเลิกรอเถอะครับแจกันนั่นเงียบมาทั้งคืนแล้ว
คงเพราะข้าขอมากเกินไปทำให้ท่านกลิ้ว
ท่านแม่ทัพท่านเก็บเอาไว้นี่คือเหรียญหล่ออาณาจักรนันทรา
แกมานี่
ปล่อยนะแกปล่อยนะแกขายลูกไป2 คนแล้วเหลือเขาคนเดียวจะให้เขาเป็นเสบียงได้ยังไง
อย่ามาพูดดีกับข้านะอย่าให้คนซื้อรอนานพูดเหมือนเปลี่ยนลูกง่ายๆแกกินน้อยนักเลยไงมานี่
แกไม่ได้บอกว่ามันแลกมาด้วยชีวิตลูกแกหลอกข้าไปให้พ้นนะ
ไปพ้น
อย่าขายข้าเลยข้าจะไม่กินข้าวอีกแม่ข้าไม่อยากถูกกินแม่แม่
ท่านแม่ทัพช่วยชีวิตลูกข้าด้วยขอร้องท่านละ
เฮ้ยแกนี่มัน เดี๋ยวก็โอ้ย เออท่านแม่ทัพเราขาดน้ำและเสบียงข้าเองก็จนหนทางแล้วท่านโปรดเมตตาปล่อยข้าไปเถอะนะ
ลากตัวไปเข้ากองทัพ
ขอรับ ท่านแม่ทัพอย่านะท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพโอ้ยข้าเองก็ถูกบังคับเหมือนกันท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพ
ขอบคุณท่านแม่ทัพ ขอบคุณท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพนี่
จงมีชีวิตอยู่ต่อไป
ขอบคุณท่านแม่ทัพ
ท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพ ข้าแก่ใกล้ตายแล้ว ขอท่านแม่ทัพรับไว้ช่วยหลานสาวข้าด้วย
แม่เฒ่า แล้วที่ผ่านมา ท่านเลี้ยงดูหลานมาอย่างไร
ข้าเหลือเลือดไม่มากแล้วให้นางดื่มได้อีกไม่กี่ครั้ง ท่านแม่ทัพหลานสาวข้าคนนี้จะรอดจนโตได้ใช่ไหม
จงมีชีวิตอยู่ต่อไป
ท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพ ขอบคุณท่านแม่ทัพ ขอบคุณ
ขอท่านเทพช่วยนักรบของข้าและประชาชนทั้งเมืองข้าผู้นี้ขอเอาชีวิตเข้าแลก
นี่แกโยนขยะใส่ฉันอีกแล้วใช่ไหม นี่มัน คำขอพรเหรอ แจกันของฉันเชื่อมต่อกับยุคโบราณเหรอเนี่ยศักราชแห่งนันทราปีที่3ทัพตระกูลหานศึกรั้งชายแดน
ทหารเถื่อน300,000 นายล้อมศิลาเวียงปิดตายเมืองทหาร200,000 นายเหลือเพียง20,000 นายคนในเมือง200,000 คนอดตายนับไม่ถ้วนเหลือเพียง80,000 ดิ้นรนไปวันๆ
อะไรนะยังมีพ่อกินลูกตัวเองยายผมขาวส่งหลานผมดำกรีดเลือดเลี้ยงหลานสาว น่าสงสาร น่าสงสารจัง ที่แท้แจกันบ้านฉันโยนขยะโบราณออกมา จากปีที่3แห่งอาณาจักรนันทรานี่เอง แต่ในประวัติศาสตร์ไม่มีราชวงศ์นี้นี่นา สวัสดีค่ะ ฉันไม่ใช่เทพเจ้า ฉันชื่อเบลล่าค่ะ ผ้าพันแผลเปื้อนเลือดที่บ้านฉัน กับเศษมีดหักเป็นของคุณใช่ไหม อย่าโยนขยะมาอีกเลยนะคะ คุณว่าด่านศิลาเวียงขาดน้ำและเสบียง ตอนนี้ขาดอะไรมากที่สุด ฉันคนเดียวเลี้ยงคนเป็นแสนคงไม่ไหว แต่ฉันจะพยายามช่วยพวกคุณ
เป็นท่านเทพนายยินดีช่วยเหลือทัพตระกูลหาศึกยินดีช่วยประชาชนทั้งเมือง ท่านเบลล่า คือเทพเจ้า ตอนนี้ขาดแคลนน้ำและเสบียงมากมีน้ำจะช่วยชีวิตคนได้อีกหลายหมื่นมีเสบียง ก็จะไม่เกิดภาพคนกินคน ข้าหวังว่า พวกเขาจะรอดชีวิต
ท่านแม่ทัพ พ่อบ้านอินบอกว่าท่านเทพตอบมาแล้วจริงหรือไม่ขอรับ
จริง นางบอกว่ายินดีช่วยพวกเราเสบียงต้องใช้เวลา 2-3 วันแต่น้ำพรุ่งนี้ก็มี
ดีจริงๆ
เราจะมีน้ำดื่มแล้ว
พวกเรามีทางรอดแล้ว
เทพเจ้าช่วยเราให้พ้นความทุกข์ยากพวกเราควรตอบแทนเทพเจ้า
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหมื่นลังสั่งซื้อเส้นบะหมี่10,000 ลังสั่งซื้อ ซาลาเปา100,000 ลูกสั่งซื้อ <laughs> แค่คนโบราณที่ไม่เคยเจอหน้าพูดแค่ไม่กี่คำฉันก็ใช้เงินไปเกือบ10 ล้าน ถึงจะเป็นลูกคนรวยก็เลี้ยงคนเป็นแสนไม่ไหวมั้ง เฮ้ยไม่ถูกไม่ถูก สมองฉันมีปัญหาไปแล้วเหรอถ้าพ่อแม่ยังอยู่รู้ว่าฉันเอาเงินหลายล้านให้คนที่ไม่เคยเจอหน้าคงด่าตายแน่ๆ ไอ้ บอกแล้วไงว่าอย่าโยนของมั่วซั่วคราวนี้อะไร ทองคำ ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ยทองกับเครื่องประดับเยอะขนาดนี้เลย ฉันมีน้ำใจจริงๆฉันชอบช่วยคนฉันชอบทำบุญฉันชอบช่วยคนโบราณแสนคน <laughs> นี่อะไรเนี่ย ต้องเป็นของโบราณแน่ๆ พรุ่งนี้เอาไปถามร้านขายของเก่าว่าได้เท่าไหร่ ด่านศิลาเวียงกำลังทำสงครามอยู่ เมืองถูกล้อมหมดแล้ว วันๆเพิ่งแต่น้ำและเสบียง ตายผ่อนส่งชัดๆ ฉันต้องหาวิธี ช่วยไตรภพหน่อยละ ให้ชนะสงครามครั้งนี้ ตีฝ่าออกมา พวกนี้ต่างหากที่ใช้จ่ายมหาศาล
ตามเวลาที่นัดกับเทพเจ้า น้ำน่าจะมาถึงแล้ว นุ่มมากเลยหวานมาก
ข้าขอสักลูกขอบ้าง
อร่อยจริงๆด้วย นี่ไม่ได้ผสมรำเลยอ่ะไม่แห้งเลยสักนิดไม่ติดคอเลยด้วย
เยอะขนาดนี้เลย
โอ้ยหอมจังซาลาเปาไส้เนื้อ นี่มันโรตีไส้เนื้อ
ลุงอินเอาของตรงนี้ไปแบ่งให้พวกเขาไปแจกจ่าย
ครับ
ประชาชนในด่านศิลาเวียง รอดตายแล้ว
ท่านแม่ทัพแย่แล้วขอรับ ผู้อพยพก่อเรื่องที่หน้าประตูขอรับ
อะไรนะ
ท่านแม่ทัพโปรดแจกจ่ายเสบียง
ท่านแม่ทัพโปรดแจกจ่ายเสบียง
ท่านแม่ทัพท่านซ่อนข้าวสารไว้หรือจะปล่อยให้ประชาชนอดตายต่อหน้า
นี่ท่านแม่ทัพออกมาแล้วรีบขอท่านแม่ทัพแจกจ่ายเสบียงเรา
ท่านแม่ทัพโปรดแจกจ่ายเสบียง
แจกจ่ายเสบียงด้วย
ถอยไปให้หมดเลย
จวนแม่ทัพไม่มีเสบียง รีบออกไปเถอะ
ท่านบอกว่าไม่มีก็ไม่มีเหรอ มานี่ ท่านแม่ทัพ ท่านให้คนใกล้ตายนี่กินข้าวแต่ไม่ให้พวกเรากินข้าวจวนแม่ทัพ มีเสบียงชัดๆอยากจะให้คนทั้งเมืองอดตายใช่ไหม ท่านแม่ทัพโปรดแจกจ่ายเสบียงด้วย
ท่านแม่ทัพโปรดแจกจ่ายเสบียง
ด้วยท่านแม่ทัพโปรดแจกจ่ายเสบียงด้วย
ท่านแม่ทัพโปรดแจกจ่ายเสบียง ท่านแม่ทัพ
ให้ทางรอดแก่เราด้วย
เท่าแก่รับซื้อของเก่าไหม
ของอยู่ไหนเอามาให้ฉันดูหน่อย โอ้โห ของดีจริงๆดูแวบเดียวก็รู้ว่าของ 2,000 กว่าปียุคเดียวกันแม้จะเคยขุดเจอจอกสุราแต่ก็เป็นวัสดุสำริดเครื่องเคลือบดินเผาหรือเหล็ก นี่เป็นงานที่เก่าแก่ที่สุดเป็นจอกสุราทองฝังอัญมณีฉลุลายที่เก่าแก่ที่สุดเลย เดี๋ยวก่อนข้างใต้มีอักษร อาณาจักรนันทรา ไม่ถูกนี่เป็นของปลอม
ของปลอมเหรอ
ใช่นะสิสาวน้อยในประวัติศาสตร์เรามีอาณาจักรนันทราที่ไหนกัน
หรือว่าในประวัติศาสตร์จะไม่มีจริงๆอะ
อาจารย์สันติท่านเหรอท่านมาได้ไงครับเนี่ย
สาวน้อย ขอฉันดูหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
โอ้เจอแล้วในที่สุดฉันก็เจอแล้ว
อาจารย์นี่มันของปลอมไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ประวัติศาสตร์หลักไม่มีบันทึกแต่นอกกระแสมีนี่เป็นหลักฐานที่พิสูจน์การมีอยู่ของนันทรา
อะไรนะ
อาณาจักรนันทรามีจริงเหรอคะ
ถูกต้องอาณาจักรนันทรามีอยู่จริงแต่แค่ช่วงสั้นๆแค่50 ปี
50 ปี ไตรภพตายนะสิทหารแสนนายตายกันหมด คุณลุงคะท่านว่าจอกสุรานี่ราคาเท่าไหร่
อืม
10 ล้านบาท
อืม
100 ล้านบาท
<laughs>
พันล้านเหรอ
อืม สาวน้อย 1,000 ล้านบาทเป็นแค่ราคาประเมิน พิพิธภัณฑ์ใหญ่ๆในประเทศไม่มีวัตถุโบราณนี่เลยในบันทึกคำบรรยายของนันทราล้วนเป็นเชิงลบขุนนางชั่วครองเมืองจักรพรรดิหุ่นเชิดภัยแล้งจากสวรรค์ผู้คนทุกข์ยาก
งั้น อาณาจักรนันทราไม่มีคนดีเลยเหรอคะ
ไม่มีคนหนึ่งประวัติศาสตร์นอกกระแสยกย่องแม่ทัพใหญ่ท่านหนึ่งเทียบได้กับคิมหันผู้พิชิตดังมังกรเหินลงจากฟ้า
แม่ทัพใหญ่คนนี้คือใครคะ
อายุ 20 ได้เป็นขุนนางตำแหน่งขุนนางชั้นหนึ่งตายตอนอายุแค่ 21 หลังจากเขาตายไม่นานนันทราก็ล่มสลาย เขาชื่อไตรภพหาญศึก
อะไรนะคะ
ขอท่านเทพประทานน้ำและอาหารช่วยคนทั้งเมือง
คุณว่าด่านศิลาเวียงขาดน้ำและเสบียงตอนนี้ขาดอะไรมากที่สุด ข้าหวังว่าพวกเขาจะรอดชีวิตทองกับเครื่องประดับเยอะขนาดนี้ช่างมีน้ำใจจริงๆงั้นคนที่เรียกฉันว่าเทพและติดต่อกับฉันแถมให้ทองฉันก้อนโตก็คือไตรภพขุนนางชั้นหนึ่งตายตอน อายุ 21
ดาวน์โหลดและรับชมเพิ่มเติม